Yamaha X Max นะครับผม อันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น ห้าสิบ วัตต์นะครับ ตำแหน่งบังโคลนหน้านะครับผม เราไปดูแสงกันนะครับ อันนี้ให้ดูแสง ไฟนะครับ สปอตไลท์ที่ยัดโคมนะครับผมแสงก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าเขาติดมาอยู่แล้วนะครับ ดูดูไฟเรานะครับ อ่านี่ห้าสิบวัตต์นะครับ กบแสงอันนั้นมิดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไฟสูงนะครับ ต่ำสูงต่ำนะครับ แล้วก็ไฟพาร์ทนะครับ นะครับ ไฟพาร์ทก็จะดีดเป็นสูงเหลืองแบบนี้ได้เลยนะครับ ครับ อ่าอันนี้เปิดแต่สปอตไลท์เรานะครับ ไม่ได้เปิดในโคมนะครับ ต่ำสูงต่ำนะครับ แล้วก็พาร์ทครับ เวลาพาร์ทนะครับ ก็จะเป็นเหลืองล้วนดีดขึ้นสูงแบบนี้ได้เลยนะครับ คู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน หก เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งฟรีค่าแรง หนึ่ง ปีเต็มครับ ลูกค้ามาเพิ่มแตรบอสด้วยนะครับ